คลายมนตรา Twin Flame อยู่ได้แบบไม่เจ็บปวด เช็คความเป็น Twin Flame จริงๆหรือไม่ ดูหัวข้อคลิปสิ คลิปนี้โค้ชตั้งใจนะคะ ที่จะยืนยันนั่งยัน confirm ว่าใครที่ไม่ว่าจะสงสัยว่าตนเองอยู่ในเส้นทาง Twin Flame หรือไม่ เขาหรือเธอคนนั้นใช่คู่ Twin Flame หรือไม่ จะอยู่อย่างไรไม่ให้เจ็บปวด จะได้ reunion หรือไม่ เส้นทางนี้อีกนานไหม ฉันต้องทำอะไรบ้าง โค้ชย้ำอีก คือคุณทุกทุกคนทุกท่าน ต้องปรับสมดุลพลังงาน ปรับสมดุลจักระ เดินกำลังภายใน work กับตนเอง การฝึกจิตทำสมาธิ และปล่อยวาง เยียวยาทุกปมตนเองได้ จากการที่ทำแบบเนี้ย ฝึกจิตทำสมาธิเดินกำลังภายในใดๆที่โค้ชพูดมา เยียวยาปมได้ทุกปม แก้นิสัยที่ไม่ดีต่างๆได้ ลดความฟุ้งซ่าน ลดความคิดมโน ลดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความต้องการของตัวอัตตา หรืออีโก้ที่เราสร้างขึ้นมา ลดการอยาก reunion ทางกายภาพ หรือครองรักครองคู่ ในภาษาของโลกสามมิติ ทำให้เรามองเห็นชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำอย่างมีสติปัญญา ดังนั้นทุกคำถามค่ะ ทุกคนที่เม้นถามมาเนาะอาจจะดูไม่ครบทุกคลิปใน playlist ของโค้ชนะคะ คู่แท้ Twin Flame ก็ไปจิ้มดูได้ หรือทักมาโค้ชตอบไม่ทัน วันนี้ท่านทำหรือยัง อยู่ใน stage ไหนท่าน recheck กับตนเองได้ เมื่อฝึกจิตทำสมาธิปรับสมดุลพลังงานอะไรดีเรียบร้อยแล้ว ต่อให้คู่หรือคนที่ท่านแบบเล็งไว้ละ หรือปักใจไปเองก่อนละ หรือยังไม่แน่ใจมีคำถามลังเลสงสัย ว่าเป็นคู่ Twin Flame ของท่านหรือไม่ มันจะกระจ่างชัดปรากฏความจริง ต่อให้คู่ที่ท่านคิดดิวอยู่เนี่ย อยู่ในเส้นทางเนี้ยเป็น false Twin Flame หรือ karmic relationship หรือคู่กรรม ก็จะค่อยๆเห็นชัดแจ้งและหลุดออกจากกัน หลุดแบบไม่ได้กลับมาอีกแล้วเมื่อเป็นเวอร์ชันใหม่ตัวตนใหม่นะ หลุดไปเลยและถ้าท่านมีคู่ Twin Flame จริง Twin Flame ท่านนั้นจะเข้ามาปรากฏตัว ชัดไหมคะ และหากนี่เป็นคู่ Twin Flame ของท่านจริง เขาติดอะไรอยู่ แม้ก่อนหน้านี้จะรู้หรือไม่ก็ตาม ติดการ อัตตาบางอย่าง เนาะยังไม่ได้สลาย นะคะ หรือเราจะได้เห็นภาพสะท้อนของตัวท่านเองนั่นแหละ เพราะเขาจะคือภาพสะท้อนของตัวท่าน สะท้อนกันละกัน อีโก้อัตตาใดๆที่เราไม่ชอบ เออ ของกันละกันเนาะ ปรากฏ หรือบางท่านติดคู่ บางท่านรู้อยู่แต่แรก ไม่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดติดคู่ คู่ของเขาอะเนาะ คู่ในปัจจุบัน ใดๆก็จะได้รู้ได้ชัดมากขึ้น ยังไม่พอแค่เพียงเท่านี้นะ เมื่อเราอะค่ะ ปรับสมดุลพลังงาน ฝึกจิตทำสมาธิ เชื่อมต่อ higher self ตัวตนที่สูงกว่าเนาะ เราครูครูบาอาจารย์ จิตเดิมแท้จิตวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ปกปักรักษา คุ้มครองดวงจิตจิตวิญญาณของท่าน จะมี guideline บอกว่าต้องทำแบบนี้นะ จะจัดสรรเหตุการณ์ มาเพื่อให้ท่านให้เราให้เขา recheck ตนเอง ว่าตอนนี้มีรักไร้เงื่อนไขจริงๆหรือเปล่า โกหกหรือเปล่า โค้ชโดนมาแล้วนะ ได้ทดสอบกับตนเองเลย แล้วหากตอนนี้เขาเลือกที่จะหนี หรือเลือกที่จะปฏิเสธเรา เขาติดคู่ หรือเลือกคนอื่น อยู่ในปัจจุบันนี้ ใจเราเจ็บไหม ใจเรามีรักอย่างไร้เงื่อนไขจริงๆไหม ยินดีในความรักณปัจจุบันในสิ่งที่เขาเลือก นะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือว่า ภารกิจหน้าที่ใดๆของเขาการงานครอบครัวอะไรใดๆอื่นๆ ยินดีกับเขาไหม แสดงความยินดีอวยพรอธิษฐานจากจิต ให้เขาประสบความสำเร็จและมีความสุขจริงๆไหม ต้องการให้เขามีความสุขโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยก็ได้ หรือยัง ถ้าทำไม่ได้ก็ยังต้องต่อนะ ระยะทางการเจ็บปวดเนี่ย โปรดรีเช็คกับตนเอง โค้ชเคยพูดไปเนาะหลายคลิปไม่วิ่งหนีไม่วิ่งไล่หยุดไม่ไล่ตาม ให้ยอมรับความรู้สึกตนเองแล้วก็รับใจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม แล้ว stage การเจ็บปวดจะหยุดลงแล้วต่อมาค่ะ ปรับสมดุลพลังงานทำไปเรื่อยๆ work แล้วก็อยู่ในเส้นทางของตนเอง เส้นทางที่ใช่เนาะตาม Soul Mission Soul Plan ใดๆของท่านนะคะ แต่ละคนจะมีภารกิจหลักส่วนตัว ทำอยู่หรือเปล่า ทำไปเสร็จปรับ สมดุลพลังงานเรื่อยๆค่ะ เยียวยาปมอันนี้ผุดขึ้นมาปมวัยเด็ก หรือจะเป็น issue อะไรอื่นๆเนาะ อัตตาอีโก้เยียวยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝึกยกระดับรักไร้เงื่อนไขเรื่อยๆ ผ่านบททดสอบเรื่อยๆ เราก็ถึงเวลาค่ะ เจอบททดสอบอีก เอาให้ชัด เอาให้แจ้ง ว่าเราผ่านหรือยัง มีรักไร้เงื่อนไขจริงๆหรือยัง ทุกปม behold เยียวยา healing ตนเองได้สำเร็จหรือยัง อะไรค่ะที่อีกฝ่ายทำ คู่ twin ของเรา สิ่งที่เราไม่ชอบแหละการทำแบบเนี้ยแล้วมีผลกับใจเราอยู่หรือเปล่า บางคนจะถูก recheck เลยเลยนะตอนแรกก็มีผลมากจนมีผลน้อยจนไม่มีผลเลย แล้วก็ไม่ได้ทำให้เราโกรธ รู้สึกเข้าใจ แต่ separation เนาะ separate แยกจาก ก็เข้าใจ ต่อให้ตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรดูเป็นไปไม่ได้เลย ก็เข้าใจ และเรายังยินดีที่จะ ส่งความรัก ส่งพลังงานดีๆ ส่งความปรารถนาดีให้เขาเสมอ แล้วก็กลับมาทำหน้าที่ตนเองอย่างดีแล้วก็ work ตนเองอย่างดีใครที่รู้ตัวเนาะว่าบางช่วงมันจะสวิง พลังงานมันถูกแบบดึงไป นี่ก็แปลว่าผ่านแล้ว แต่จะเท่าไหร่และดีขึ้นแค่ไหนแล้วแต่คนแล้วแต่คู่ ดังนั้นค่ะอย่าคลายมนนะคะของความโหยหาจะ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด เจ็บปวด ท่านต้อง เลิก คาดหวัง การ reunion โดยเฉพาะ reunion ทางกายภาพ บนโลกสามมิติเนี่ย ลงเอยของรัก ที่โค้ชพูด แต่เน้นการปรับสมดุลภายในของตนเอง work ในฝั่งตนเอง สื่อสารกันโดย พลังจิต เนาะ โทรจิต ซึ่งไม่ได้เป็นการมโนนะเรื่องเหล่านี้มันเป็นการมโนไม่ได้คิดไปข้างเดียวว่าคนนั้นจะใช่คู่ twin flame เราคนนั้นใช่ มันมโนไม่ได้ แล้วถ้าอีกฝ่ายบอกว่าไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ ยิ่งถ้าเขารู้แล้วค่ะ ว่า twin ของเขาคือใครเราก็อย่าไปยุ่ง เออโค้ชบอกเลยว่าโค้ชเจอเหล่าๆเนี้ยใดๆโค้ชปวดหัวมากพักนึง <laughs> เออต้องมีสติเยอะๆไง หากเรื่องเหล่านี้กาลเทศะเราไม่มีสติเลยฟูมฟายเว่นเวอร์คิดไปเอง เราจะไปต่อยังไงในเส้นทางนี้เราก็ทุกๆเส้นทางของผู้ตื่นรู้ด้วย ผู้ที่พัฒนาตนเองถูกไหมคะ การฝึกจิตทำสมาธิค่ะจะให้เรามี สติปัญญามากขึ้น เราไม่ต้องไปโกรธใดๆนะ ของคู่ twin flame ของเราเข้ามาแล้วเนี่ยฉันเจอเธอเธอทำให้ฉันเจ็บปวด ฉันแบบต้องมาโหยหาเธอเธอรู้ไหมฉันต้องฝ่าฟันกับอะไรฉันต้อง work กับตัวเองแค่ไหนพอห้ามคิดใดๆที่เป็นคาดโทษกล่าวโทษแล้วว่าเขา มันจริงๆมันดีมากๆเลยต่างหาก เพราะว่าบางคนเจอแล้วค่อยตื่นรู้ใช่ไหมบางคนตื่นรู้มาระยะหนึ่งจนได้เจอได้ทำภารกิจของตนเองแบบ สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ เข้าสู่เส้นทางที่ใช่เรื่อยๆ ได้เยียวยาได้ behold ตนเองได้เห็นอีโก้อัตตาปมเราจากภาพสะท้อนของคู่ twin ของเราแล้วเราก็เป็นตัวตนใหม่เป็น the best of version นะคะที่ดีขึ้นได้ขัดเกลาอย่างสมบูรณ์ สุดแสนจะดีมากๆจริงๆเราต้องขอบคุณเขานะคะ ดังนั้นตอนนี้ค่ะอยู่ในช่วง separate เขายังไม่ตื่นรู้เขาตื่นรู้แล้วแต่เขายัง นู่นนี่นั่นอยู่เขายังไม่รับใจหรือว่าเขาติดคู่ติดภารกิจใดๆของเขาที่เขาเลือก อะไรก็ตาม ก็ส่งความรักความหวังดีด้วยใจจริงด้วยบริสุทธิ์ใจด้วยรักไร้เงื่อนไขให้เขาค่ะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วล้วนดีเสมอทุกเหตุการณ์ทุกบททดสอบ ไม่มีบังเอิญค่ะ ขอให้ทุกท่าน ผ่านไปได้ ด้วยดีนะคะ และอย่าลืมนะคะ เส้นทาง Twin Flame ของใครของมัน แต่ละคู่ไม่ได้เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นเฉพาะคู่ใครคู่มัน Higher Self ค่ะ ตัวตนที่สูงกว่าจิตเดิมแท้เราครูครูบาอาจารย์ จะ guideline จะบอกท่านเอง ท่านต้อง connect ให้ได้ คือทำจิตใจให้โปร่งเบาสบายฝึกจิตทำสมาธิ meditation ทุกแขนง โค้ชไม่รับตรวจเช็คพลังงานนะคะ แต่โค้ชรับสอนและเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการยกระดับพลังงาน ปรับแรงสั่นสะเทือนให้สูง และพัฒนาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณค่ะ ดังนั้นตัวท่านต้องฝึกต้อง work กับตนเองอยู่ดี และนำไปปรับใช้กับตนเอง